พอไหมสองอย่าง
อ๋อพอแล้ว
ชอบ เยอะแยะ
กินไม่หมดเลยนี่
<laughs> ผัดปลา
สองอย่างก็พอ
ยังก็ต้องซื้อให้ตัวดีไง
เออของตัวดีต่างหาก
เออ
เออ
แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว
มีแกงจืด
ไหนดูสิ
แกงจืดเต้าหู้หมูสับ
โอ้ ตัวกงใหญ่ ตัวอัวกงเลย
อันนี้ผัดปลา
เออหัวเจี๊ยหัวเจี๊ย
หอเจียอีกแล้ว
หัวเจี๊ย หัวเจี๊ย
ร้อนๆเลยเนี่ยพอใส่แล้วก็ไม่หนาวแล้ว เมื่อกี้ก็เย็นเย็นลงจากรถมา เหมือนจะไม่สบายแล้วว่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่นี่
อากาศไม่ดี
ผม ผมมันตั้งหรือว่ามัน <laughs> หรือไม่ได้หวี
ใคร
ผมอะ ผมอะมันหวีหรือมันตั้ง
มันไม่มีเชื้อแล้วเราเราซอยสั้นมันก็ตั้งงี้เลย
แล้วก็ซื้อพวกน้ำมงน้ำมันอะไรมาลูบๆหน่อย <laughs> ผมตั้งเหมือนเนี่ยดูแล้วข้างหลังอะ <laughs>
มันมีเชื้อกอดแล้วไง
ซอยออกหมดเลยนี่นา รอบนี้ป้อมเพิ่งดู ทุกทียังมีหนาๆ อันนี้ข้างๆเท่าป้อมเลย ใช่ไหม
แล้วแต่มันซอยอือ
แต่ไม่ได้ใช้แบตเตอเลี่ยนใช่ไหม
เออ
ก็ไปดูรูป
เนี่ยดู
ที่ ไม่ก็ไปดู
<laughs> นี
ดูรูปอะดูรูปว่าเหล่ามาบนหิ้งอ่ะ
่ ถ้าข้างบนสั้นอีกก็จะเป็นเหมือนทรงยายทวดยาย
เออ
เออ
อะไรอีกอะ
เออ
เออ
ใช่ไหม
เออนั่นแบบเดียวกัน
เออนั่นแหละ
ต้องเอาออกอีกอ่ะ
นะ
มันจะใช่เลยอ่ะ
ใช่เลย
ถ้าถ้าถ้าเอา
เป็น
ข้างบนนี้ออกอ่ะ ข้างหลังใช่แล้ว เหลือข้างบน ข้างบนสั้นกว่านี้แหละ
เป็นยายทวดนะ
เป็นยายทวดเป็น
เอ้า
ข้างในมันจะสบายมันแล้วแต่มันซอย
เอาก็ใช่แล้ว เออ ตัดแล้วสบาย พี่เอาหมูหวานไข่ดาวกล่องหนึ่งเด้อ ทำพิเศษไปให้มันนั่นแหละ
ไข่ดาวด้วยเนาะ
ใช่ โอ้ มันไอกินไข่ดาวไหมฮะ
เดี๋ยวมันตอกกัน
ไม่เป็นไรหรอก
ฮอทดอกฮอทดอกอะไรต่ออะไรที่ทอด
อืมกินไปเถอะ ถ้ามันเชื่อแม่น่ะมันไม่นั่นเป็นหรอก
มันน่าจะเป็นโควิดนั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้โควิดมันก็ไม่น่ากลัว แต่ว่าดูแล้วน่าจะใช่แหละ